สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำ ผัดเผ็ดกระดูกซี่โครงหมูนะครับให้เปื่อยนุ่มสีสันหน้าตาน่าทานแบบนี้มาฝากกันครับทำง่ายมากแล้วก็เคล็ดลับการผัดพริกแกงให้หอมฉบับคุณยายเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำแล้วก็ดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันครับ โอเคครับผมวันนี้โจ๊กใช้กระดูกซี่โครง1 กิโลกรัมนะครับเป็นกระดูกที่ติดกระดูกอ่อนเล็กๆนะครับบริเวณช่วงคั่วๆของมันนะครับมันจะมีกระดูกอ่อนแบบนี้ปนๆนะครับชายๆมันอย่างนี้ โจ๊กชอบทานส่วนนี้เพราะว่าเนื้อมันนุ่มแล้วก็มันมีกระดูกอ่อนๆกรุบๆในบางชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาหั่นตามร่องมันเลยอย่างซี่โครงมันก็จะมีร่องนี้นะครับ ระหว่างซี่โครง ใครจะสับเป็นชิ้นเล็กลงก็ได้นะครับเดี๋ยวโจ๊กก็จะสับชิ้นไหนใหญ่เกินเนี่ยเราก็จะหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กลง พยายามให้มันชิ้นเท่าๆกันครับมันจะได้สุกไปพร้อมๆกัน นี่อย่างนี้นะครับ อย่างถ้าเป็นกระดูกอ่อนเนี่ยเราใช้มีดบางๆแบบนี้เอามีดเล็กๆเนี่ยหั่นได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระดูกแข็งแบบนี้ก็ ต้องใช้มีดที่ใหญ่นิดนึงเวลาสับนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวในส่วนของกระดูกหมูเนี่ยโจ๊กจะนำไปตุ๋นก่อนเพื่อให้มันเปื่อยชัวร์ๆนะครับแล้วก็เครื่องผัดมันจะยังหอมด้วยความสดนะครับมันจะมี2แบบวิธีการทำก็คือ1ตุ๋นกระดูกก่อนกับ เคี่ยวกระดูกไปพร้อมเครื่องผัดเลยแต่เครื่องผัดแบบนั้นมันก็จะเข้าเนื้อกว่า พวกพริกแกงนะครับแต่ มันจะทำให้เครื่องผัดต่างๆพริกแกงแบบนี้ มันจะเปื่อยเกินไปนะครับบางคนจะไม่ชอบพริกแกงที่สดๆยิ่งถ้าเราโขลกพริกแกงมาสดๆเนี่ย เวลาผัดสดๆมันจะหอมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปตุ๋นก่อนเลยครับ โอเคครับตอนนี้น้ำโจ๊กเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตุ๋นกระดูกซี่โครงหมูกันก่อนนะครับ ก็ใส่กระดูกลงไปตุ๋นได้เลยนะครับ ปกติแล้วกระดูกซี่โครงถ้าหั่นชิ้นประมาณนี้นะครับ25 นาทีเนี่ยคือทานได้ ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เปื่อยกว่านี้ก็เพิ่มเวลาเอานะครับ น้ำใส่ไปได้เลยนะครับตามความแรงของไฟได้เลยครับเพราะว่า เราไม่ได้ปรุงรสในหม้อนะครับแต่เราจะเก็บน้ำซุปไว้เล็กน้อยเอามาใส่ในเมนูนะครับ พอใส่หมูไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้กระดูกหมูมีรสชาติบ้างนะครับ ตามด้วยน้ำมันหอยเล็กน้อยครับ ทำให้กระดูกหมูมีกลิ่นหอมเวลาที่เราตุ๋นไปนะครับ โอเค ระหว่างนี้นะครับโจ๊กจะตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่ากระดูกจะเปื่อยตามต้องการนะครับเพื่อนๆก็ลองตักมาชิมดูใครอยากได้เปื่อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันตอนกระดูกหมูเปื่อยแล้วครับ ตอนนี้นะครับโจ๊กตุ๋นมาจนเปื่อยตามต้องการแล้วนะครับก็ปิดไฟได้เลย เราจะได้กระดูกหมูแบบนี้นะครับ สำหรับทำผัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเน้นเปื่อยๆเลยนะครับถ้าคนไหนชอบแบบกรุบๆก็สามารถผัดไปได้เลยครับ โอเคครับ เสร็จแล้วโจ๊กจะเก็บ น้ำซุปที่เราตุ๋นไว้เล็กน้อยนะครับเผื่อเอาไว้เหยาะในเมนูนะครับ ถือเป็นน้ำซุปกระดูกไปในตัวนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเริ่มผัดกันเลยนะครับ โจ๊กใช้น้ำมันผัดเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับวันนี้ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะครับเป็นพริกแกงเผ็ด แล้วก็โจ๊กจะเพิ่มความเผ็ดร้อน ด้วยพริกจินดาโขกลงไปด้วยครับ แล้วเราก็ผัดให้พริกแกงเหลืองหอมก่อนครับ พอเราผัดมันจนพริกแกงเริ่มเหลืองหอมๆแบบนี้นะครับอันนี้เคล็ดลับจากคุณยายเลยคุณยายจะใส่น้ำปลาลงไปในพริกแกงตอนนี้เลยครับเขาเรียกเป็นการฉาบน้ำปลา มันจะทำให้เมนูเราหอมมากครับ เสร็จแล้วก็ใส่กระดูกครับที่เราตุ๋นเอาไว้ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปสักเล็กน้อยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะต้องผัดให้มันมีน้ำขลุกขลิกนิดนึงใครที่ชอบแห้งๆ ก็ใส่แค่เล็กน้อยนะครับโจ๊กชอบเมนูที่มันมีน้ำเยอะนิดนึงก็จะใส่เยอะหน่อยครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับเราจะผัดกระดูกซี่โครงนะครับที่เราตุ๋นเอาไว้นะครับให้มันเข้ากับพริกแกงนะครับแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มอีกนิดนึงตั้งไฟสักครู่นะครับให้พริกแกงต่างๆมันซึมเข้าไปในกระดูกหมูก่อนนะครับในเนื้อหมูก่อนนะครับมันจะได้ไม่จืดชืดครับ นี่นะครับ ต้องตั้งในน้ำแบบนี้นะครับสักครู่หนึ่งก่อนมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อนะครับมีรสชาติ ระหว่างนี้ก็ปรุงรสชาติได้เลยครับเริ่มจากน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ รอน้ำตาลละลายสักครู่หนึ่งครับ จากนั้นนะครับก็ใส่กระชายซอยลงไปครับ ตัวนี้เพิ่มความหอมครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้า ใบมะกรูดฉีกครับ พริกไทยอ่อนครับ เดี๋ยวรอจนผักพวกนี้เริ่มสุกสักนิดก่อนครับ เราค่อยใส่ใบกะเพรานะครับ พอเราตั้งไฟมาจนเข้าเนื้อนะครับ เครื่องปรุงทุกอย่างละลายดีแล้วนะครับ โจ๊กก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเลย ใบกะเพราล้างทำความสะอาดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ผัดให้ใบกะเพราสุกสลดนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปิดไฟได้นะครับสำหรับเมนูผัดเผ็ดกระดูกซี่โครงหมูนะครับ เปื่อยนุ่มๆเลยเพราะว่าเราตุ๋นก่อนฉะนั้นมั่นใจได้แน่นอนว่ามันเปื่อยแน่นอนครับ เพราะเราชิมได้ โอเค เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จานกันครับ ผัดเผ็ดกระดูกซี่โครงหมูเปื่อยๆหอมๆนะครับ สีสันหน้าตาแบบนี้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาออกมาแบบนี้ผัดเผ็ดกระดูกซี่โครงหมูเปื่อยๆนุ่มๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ สูตรนี้ น้ำผัดจะข้นนัวมากเพราะว่าเราใช้น้ำซุปมาใส่นะครับ แล้วก็กระดูกเนี่ยเปื่อยได้ตามชอบเลยตามที่เราต้องการเลยนะครับ ตั้งไฟในน้ำที่ผัดพริกแกงสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ให้มันซึมเข้าไปในเนื้อก่อนเนื้อเนี่ยมันเปื่อยยุ่ยแล้วฉะนั้นมันซึมง่ายอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ อัตราส่วนสำหรับจานนี้นะครับ กระทะนี้วันนี้โจ๊กจะเขียนให้ด้านล่างเพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้ครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับคอมเมนต์แนะนำบอกกันได้โจ๊กจะไปหาส่วนผสมและวิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในเมนูหน้าวันนี้ขอบคุณอีกครั้งสวัสดีครับ